สวัสดีจากกาญจนบุรีจ้า วันนี้เราพาทุกคนมาพักแพริมน้ำเป็นแพติดริมน้ำเลยนะคะทุกคน
ที่พักเขาจะมีพี่ๆคอยมายกกระเป๋าให้เรานะครับเนี่ยเป็นที่พักที่แบบว่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยนะริมแม่น้ำแควใหญ่นะทุกคนนะอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีเฮ้ยนี่ดาวมีปลา
อุ้ยมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยเนี่ยนี่
โอ้
ห้องพักทุกหลังก็จะติดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในค่ะว่าวิวจะเป็นยังไง นี่
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศห้องนะห้องนี้นอนได้ถึง4คนเลยนะอันนี้คือห้องพักนะครับทุกคนนะนี่ติดริมน้ำแบบนี้เลย
ไปดูวิวด้วย เห็นวิวภูเขาด้วยค่ะทุกคนเห็นไหม
นี่ครับอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่เลยนะทุกคนนะ
เป็นที่พักติดริมน้ำท่ามกลางภูเขาค่ะทุกคนและอยู่ไม่ไกลจากเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยใครอยากเล่นน้ำก็สามารถลงเล่นจากหน้าห้องได้เลยนะคะเขาก็จะมีซูชีพ
นี่เห็นไหม ซูซีบ
คนใส่เนี่ยส่วนใครอยากลองห่วงยางที่นี่เขาก็มีห่วงยางให้ลองด้วยนะคะอันนี้ฟรีนะ
ใครว่าบรรยากาศดีกด+1มาหน่อย
อุ้ยลมพัดเย็นสบายมากเลย
เดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องพักกันนี่เห็นไหม
นี่อุ้ย มีมุมนั่งเล่นตรงนี้ด้วย
นั่งอ่านหนังสือนั่งชิลๆแล้วก็ดูบรรยากาศเห็นไหม
นั่งดูวิวจากเตียงนอนเลยจ้า นี่ห้องไม่อยากออกไปข้างนอกห้องก็นั่งยุบข้างในแล้วก็ดูวิวเลยจ้ะเห็นไหม
เฮ้ยบรรยากาศดีมาก
เห็นวิวจากเตียงนอนเลยตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะมีน้ำดื่มให้ฟรีค่ะ
แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินนี่
มีกาแพนี้เป็นแพติดแอร์นะคะบรรยากาศ
ไม่ต้องกลัวร้อนเลย
ใช่มีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมเลยนะคะแล้วก็ทีวีอย่างใหญ่เลย
นี่
นี่
โอ้ยมี Netflix มี Netflix ทุกคนนี่มี Netflix ดูได้
อ้ายฉันจะได้ดูหนังแล้ว
<laughs>
ใครเล่นน้ำมานะคะหัวเปียกก็มีไดร์เป่าผมให้เป่านะคะ
มีไดร์เป่าผมให้นะจ๊ะ
ใช่ฟรี Wi-Fi นะคะ
เดี๋ยวพามาดูมุมนี้กันอันนี้เป็นที่วางกระเป๋านะ
แขวนเสื้อผ้าได้แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะตรงนี้ก็อ่างล้างหน้าส่วนห้องนี้ก็จะเป็น
ห้องน้ำสะอาดนะเห็นไหม เฮ้ย
ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำจ้า แยกสัดส่วนชัดเจนเลย
นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคนนะ
ไปพายเรือคายักกันค่ะ พูดแล้วไปโพยพูดพูดละค่ะ
ถ้าออกเอาไทยก็ไปเอาเลยเด้อ
ไปเอาห้องเด้อออกไปพูดละลบไม่ว่าเปลี่ยนทาบ่ได้เด้
โชคดีเด้อโชคดีเด้อ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปหาผู้บ่าวก่อนเด้อ
โอ้ เอาลงมาเบิ้งหนาวลงมาได้ปะลองลงมาเบิ้งเอา
ได้
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วดีกว่า
ตอนอยู่กับผู้ชายก็พายไม่เป็นแหละ
นี่ <laughs> ทุกคนเนี่ยครับเขาจะมี SUP board แล้วก็เรือคายักให้เราพายฟรีแบบนี้เลยนู่นดาวไปนู่นแล้วใครว่าบรรยากาศดี+1มาหน่อย ดาวเพื่อนให้อภัยแล้ว
ฮะ
เพื่อนให้อภัยแล้วกลับมาได้แล้ว
ไม่ได้ยิน
เพื่อนให้อภัยแล้ว
ขอไปตามทางฉันดีกว่า
<laughs> นู่นเธอไปโน่นแล้ว
ถ้าไม่มีหมูกระทะฉันไม่กลับ
เอา
อันนี้เป็นการพายเรือที่สบายมากนะคะ
เป็นแล้วว่าไหนพายเนาะ
เพราะว่าไม่ได้พายเองค่ะนั่งสวยๆค่ะอุ้ยวิวดีดูวิวไปสิคะมีผู้ชายพายเรือให้โอ๊ย สวยก็แบบนี้ละนะเอ้ยทำไมปากสวยจังชงเองค่ะเพราะใช้ลิปฟินเวอร์ <laughs> หนึ่งแท่ง159 บาทค่ะตอนนี้มีโปรนะสั่งในไทย2แท่งส่งฟรีจ้า มีตัวแทนฝั่งสปป.ลาวเด้อแล้วก็ตัวแทนฝั่งกัมพูชานะจ๊ะ ส่วนใครอยากได้วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์มาเลยจ้า ก็ขายลิปไปเลยสิคะ มีผู้บ่าวกับผ้าผู้บ่าวมาพายเด้อบ่ต้องพายดอกให้เข้าพายกัสบายแบบนี้จ้า อุ้ยดูบรรยากาศสิคะทุกคน น้ำเขื่อนเป็นสีชมพูเลย <laughs> สดชื่นมาก มองถึงไหนก็สีชมพูไปหมด
ไม่
ขนาดแม่น้ำยังสีชมพู
<chuckles>
พวกเขาก็สีชมพู
เดี๋ยว <chuckles>
หมดเลย เพราะมันอัดแน่นไปด้วยความรักเขาก็พาเธอเขาป่าคนละ
เออ <laughs>
พร้อมแล้วบอก พร้อมเลย เสร็จกูแต่ บักหลงเสร็จกูแต่
<laughs> เอาตรงหน้าดาวนะเอาบริยานเธอเลย <chuckles> เอาพร้อมเสมอ
อย่างงู
<chuckles>
อย่างงูหรืออย่างสั่ง ความเสมอก็บอกน้ำน้ำเลยบอก
เออเดี๋ยว
โดดลงรถ
เล่นน้ำวะ
เล่นน้ำเลย นี่นะคะทุกคนมาที่นี่นะคะใครอยากไปล่องแพเปียกก็แจ้งกับทางที่พักเลยนะคะเขาจะมารับเราถึงหน้าห้องเลยกิจกรรมล่องแพเปียกจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเหมาเป็นเที่ยวเที่ยวละ700
อ่า
บาทราคานี้ไม่เกิน5 คนค่ะ
อ่านี่ครับ
ไป
<laughs>
หัวนี่
เออ เออ
สุดตัว
นี่ <chuckles> ท่าอะไรเนี่ย <laughs>
ขานังไง
ท่าอะไร <laughs>
ขยันมาจ้ะ ขยันมาเนี่ย
เอาย้อนไปแล้ว หนึ่งสองไป <laughs> ท่าอะไรเนี่ย
ข้าวหมูเด้งเหรอ
<laughs>
มาที่กาญจนบุรีเราต้องมาล่องแพเปียกสนุกสนุกค่ะแบบนี้เลย กาญจนบุรีฟินมาก ไม่เน้นเปียกค่ะเน้นเต้น มาก็อ่อนอะไรเบิ่งมาได้หัวใจสีเพสีเพสีเพเอ มาก็อ่อนอะไร
ขอบคุณนะครับ
มวนแห้งสนุกมาก
เราสามารถสั่งอาหารมานั่งกินที่ห้องพักได้นะ
แล้วดูวิวสิบรรยากาศดีมากวิวดีมาก
อุ้ย เออ
ก็ไม่ได้ค่อยหิวเท่าไหร่ค่ะดูข้าวเต็มจาน
เออ <laughs> มากินข้าวกันทุกคน
ตอนแรกว่าจะลดหุ่น
เออ
แต่มาเที่ยวทั้งทีอะเนาะ
<laughs>
ถ้าใครไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอกก็สามารถสั่งกับทางที่พักได้นะคะ
อ่า ที่พักเขาจะมีพวกเมนูอาหารแล้วก็สั่งมากินข้าวตรงนี้ได้เลยนะกินบ่ปากบ่เบาเลยนะนั่งก้อนหมูเลยตักเขาก้อนหมูเลย
ใช่ พ่อแม่ได้อยากมูกินเบิร์ด
<laughs> บ่ โอ้
ก็รักแฟนแหละ
นี่ หรือชิ้นนั้นตัวเองไม่กินหรือเปล่า
แมน
มาลองชิมดิชิ้นที่ดาวตักให้มันจะอร่อยจริงป่ะ
บ่ได้บังหยังดอก เพื่อได้กระเป๋าสักใบ
บอก โอ้ชิลเลยเนาะ
มันต้องคืนอย่างไรเมื่อกี้ละกันนอน สบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วก็มาพักผ่อนนะจ๊ะ
นี่ครับมานอนชิวๆแบบดาวเนี่ยเห็นไหมนอนดูธรรมชาตินอนดูวิวแม่น้ำแล้วก็ภูเขานะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ
นี่โอ้
ย
ย
มีวิวหมอกแล้วก็ภูเขาค่ะทุกคนสดชื่นมากๆเลย
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นเขามาพายเรือกันนะครับแล้วดูหมอกสวยมากทุกคนใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อย
คือไม่ได้ตื่นเช้าแบบนี้นานมากแล้วพอตื่นมาแล้วเห็นหมอกเห็นวิวภูเขาโคตรดีค่ะทุกคน
สดชื่นมาก ยอดภูเขานะแล้วก็มีหมอก
สดมากๆเลยค่ะ
สดจริง
สดจริง
<laughs> อะไร
หน้าดาวเนี่ยสดจริง ตื่นเช้า ตื่นเช้าๆมาทำบุญใส่บาตรกันค่ะพระมาแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาใส่บาตรกันพระมาแล้วโน่น
ตื่นเช้าๆมาใส่บาตรกันค่ะทุกคนพระกำลังมาแล้วนะคะนี่ อากาศดีมากเลยค่ะตอนเช้า
หมอกมาด้วยนะ นี่ครับมาใส่บาตรตอนเช้ากันนะครับอยู่ที่ที่พักเลยนะพระจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่นะครับพระท่านก็จะมากับแพแบบนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็ เราสามารถมาใส่บาตรได้นะครับตอนเช้านะโหแล้วดูหมอกเห็นไหมทุกคน มากินข้าวเช้ากันทุกคนอันนี้
อาหารเช้าฟรีนะคะทุกคน
เดี๋ยวหามุมนั่งก่อนสวัสดีครับ
ตื่นปุ๊บก็หิวเลย
<laughs>
กระเพาะทำงานไวมาก
นี่ครับวิวนั่งกินข้าวเช้าจะเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้นี่มาแล้ว
กินจัง
ดูดาว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ดูขอดูหน่อยนะ
อาหารเช้าน่ากินมาก
อันนี้เป็นเซต breakfast นะครับผมมีอะไรนะไข่ดาวมีแฮมมีไส้กรอกแล้วก็ขนมปังแล้วก็สลัด
และยังไม่หมดนะยังมีอีกหนึ่งเซตนะ
นะครับอันนี้เป็นข้าวต้มนะเฮ้ยจะมาเป็นคู่กันเลยเห็นไหม เป็นเซต breakfast แล้วก็ข้าวต้ม
ข้าวต้มนี้ไม่อิ่มเติมได้นะ
เบิ้ลได้ไหมพี่ อุ้ย <laughs> นี่ดาว
ขอ3ค่ะ
สามเลยเหรอ จะไปอดอยากมาจากไหนเลยดาว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาหารเช้าฟรีนะครับทุกคนอันนี้เป็นเซตอาหารเช้านะครับฟรีนะ รวมค่าที่พักมาเรียบร้อยแล้ว มาลุย เข้มข้นไหม
นี่
ร้อนๆเขาถ่ายนะดาวเข้ามาเท่าไหร่จะเบิ่นเขาต้ม
สดร้อนๆ
เธอสั่งเขาไว้เลย
เขาจะว่าเรากินเยอะเธอสั่งให้หน่อย
<laughs> พี่ครับ คนนี้เขาขอข้าวต้มเพิ่มอีกหนึ่ง
ไม่เธอนั่นแหละ ฮะ
จะสั่งมาแต่ที่นี่อยู่ อันนี้ถ้วยที่สอง
ของเธอ
ยาดิมากนี่
เขาว่างลงเตียง
ของเธอนั่นแหละ กินน้อยๆแต่กินนานๆ
มื้อเช้ามื้อสำคัญไง
ดาวเธอ3ถ้วยแล้วเหรอ
สอง
อันนี้ของผมนะ เบิ้ลแล้วครับ
อุ้ยเธออย่าทายหลาย คือทำงานมาเหนื่อยๆแล้วต้องการพักผ่อนฮีลใจลองมาพักที่นี่ได้ค่ะทุกคน
ราคาเท่าไหร่พี่ดาวห้องนี้
ห้องนี้ราคา 2,500 บาทต่อ 2 คนนะคะ เป็นราคาวันธรรมดาค่ะ ส่วนราคาวันหยุดนะคะตะเลิกอยู่ที่ 2,900 บาทต่อ 2 คนนะคะ ฟรีอาหารเช้า ฟรีเรือคายัก ฟรี SUP board แล้วก็ตักบาตรตอนเช้าค่ะ ราคานี้ฟรีอาหารเช้า ฟรีเรือคายัก ฟรี SUP board
ใครอยากล่องแพเปียกเนาะสามารถแจ้งกับทางที่พักได้อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ
ใช่ คือทำงานมาเหนื่อยๆแล้วต้องการพักผ่อนฮีลใจลองมาพักที่นี่ได้ค่ะ
ต้องกลับแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
<laughs>
ต้องกลับแล้ว
นี่ชิลมากเลยอ่ะ
อยู่ต่อไหม
<laughs>
ถามเงินในกระเป๋าแป๊บ กลับไปหาเงินก่อน
ไป นี่ครับเดี๋ยวจะกลับแล้วนะทุกคนนะ
คือเรารู้สึกว่ามาพักที่นี่นะ ได้มีทั้งกิจกรรมให้เล่น แล้วก็ตอนเช้าก็มีกิจกรรมใส่บาตรด้วย ชอบมากค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งที่พักที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ใครมาเที่ยวกาญก็ลองมาพักได้นะคะ ส่วนเราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ทารามนตาบ๊ายบายจ้า ไปหาเงินกันเด้อ
จะมีพี่ๆเขามายกกระเป๋าให้เราเลยนะทุกคนนะ